ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างค่ะ เขามีไอเดียค่ะในการนำน้ำเสียจากฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยไปส่งต่อให้กับคนที่มีที่ดินว่างเปล่า ได้ใช้เป็นต้นทุนในการต่อยอดปลูกหญ้าเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์และส่งขายให้กับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ กลายเป็นการสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพได้ใหม่นะคะ พวกเขาทำได้ยังไงติดตามพร้อมกันจากคุณธรรมิกโชติช่วงค่ะ
ปัญหาน้ำเสียจากฟาร์มหมูที่สร้างมลภาวะต่อพื้นที่ข้างเคียง ปัญหาการขาดแคลนหญ้าเลี้ยงโคนมและโคเนื้อ และปัญหาราคาพืชผลตกต่ำ จนเกษตรกรทิ้งที่ดินให้ว่างเปล่า เป็นความจริงที่ชาวพัทลุงกำลังประสบอยู่ แต่กลุ่มเกษตรกรรักบ้านเกิดที่สมาชิกทำฟาร์มโคเนื้อ โคนม สุกร และสัตวแพทย์ ช่วยกันระดมสมองนำปัญหามาแก้ปัญหาจนเกิดธุรกิจใหม่ สร้างรายได้แก่เพื่อนเกษตรกรกว่า ยี่สิบ รายใน เจ็ด อำเภอ โดยชักชวนผู้ที่มีที่ดินว่างเปล่า มาปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง ขายให้กับฟาร์มเลี้ยงโค ใช้น้ำเสียที่พักแล้วจากฟาร์มหมู นำมาใส่เป็นปุ๋ยในแปลงหญ้าทุก ยี่สิบ วัน ทำให้ต้นหญ้าแข็งแรง ตัดได้ทุก สอง เดือน ไร่ละ สิบสามถึงสิบเจ็ด ตัน สร้างรายได้รอบละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ และมีอายุยืนกว่า เจ็ด ปี ทางกลุ่มจะไปรับซื้อหญ้าจากสมาชิกถึงแปลง ใช้รถตัดหญ้าที่ประดิษฐ์โดยคนไทย ซึ่งมีราคาคันละ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ถูกกว่าต่างประเทศถึง สิบ เท่า แต่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตัดหญ้าได้พร้อมบดในตัว โดยตัดหญ้าได้วันละ สามสิบถึงห้าสิบ ตัน ความภูมิใจสูงสุดคือการคว้ารางวัลชนะเลิศ ในรายการ New Gen ฮักบ้านเกิด สาขาเกษตรเทคโนโลยีประเภทกลุ่ม และได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
แต่ว่าพอเรารู้ข่าวจากทางธกสว่ามีโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดที่เป็นโครงการทางด้านการเกษตรที่เป็นโครงการดีๆที่จะ เป็นแรงกระตุ้นให้กับ เด็กรุ่นใหม่นะครับกลับมาทำอาชีพเกษตรพัฒนาประเทศชาติเนี่ยจริงๆผมอยากฝากนะครับว่า ของดีๆเนี่ยมันมีอยู่ใกล้ตัวนะครับเพียงแต่เราบางทีมันเรามองข้ามและเราไม่ไม่ได้เห็นประโยชน์จากมันนะครับแค่เราหันกลับมา มามองมันดีๆวิเคราะห์มันดีๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับมันจะมันจะทำให้เราอยู่รอดแบบยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์ก็อยากให้เราทำโครงการดีๆ อย่างเงี้ยต่อไปในชุมชนนะครับ แล้วก็อยากให้กับคนที่สนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาเราให้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราอยากทำก็คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเปิดกว้างนะครับให้กับเกษตรกรนะครับในพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัดที่อยู่รอบๆเราเนี่ยได้เข้ามาศึกษา การเลี้ยงสัตว์หรือว่าการปลูกพืชอาหารสัตว์ที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะผ่านรูปแบบของการสร้างเพจนะครับใน Facebook หรือว่าประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการอบรมต่างๆนะครับ เราอยากขยายงานให้มันกว้างขึ้นนะครับ อยากทำให้ งานที่เราทำเนี่ยมันสะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคนที่สนใจได้ครับ
โคขุนสามสายเลือดต้องกินหญ้าตัวละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน ใช้เวลา สิบถึงสิบสอง เดือน ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย กิโลกรัม ขายวัวเป็นหน้าฟาร์มได้ตัวละกว่า แปดหมื่นหกพัน บาท ส่วนโคนมที่ได้กินหญ้าเนเปียในสูตรอาหารผสมสำเร็จ หรือ ที เอ็ม อาร์ จะให้น้ำนมเพิ่มขึ้นอีกตัวละ สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อวัน ขณะที่ต้นทุนค่าอาหารจะลดลงจากกิโลกรัมละ สี่ บาท เหลือไม่ถึง สาม บาท การซื้อหญ้าจากทางกลุ่มยังช่วยประหยัดเวลาและแรงงานให้กับเจ้าของฟาร์มเป็นอย่างมาก นับเป็นการแก้ปัญหาการเกษตรแบบ Zero Waste ที่ไม่มีของเหลือทิ้งที่เกิดมลภาวะต่อชุมชน นำมาต่อยอดสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนโดยแท้จริง
คุ้มค่านะ ดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ